สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไอจะมาชงชาเขียวนะคะ ซึ่งเป็นชาเขียวมัทฉะที่ไอเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นชาที่มาจากจังหวัด Kagoshima ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกทุกคนว่านี่เป็นการเรียนชงชานะคะ เป็นการฝึกหัด เป็นการเริ่มต้น อุปกรณ์ก็ยังไม่พร้อมค่ะ ตอนนี้ไอยังไม่มีถ้วยชงชานะคะ ที่เขาเรียกว่าชาวันนะคะ ไอก็เลยใช้แก้ว หรือถ้วยชาที่พี่ขุนเขาใช้ดื่มชานะคะ ถ้วยใหญ่ๆ ซึ่งป้องกันการกระเด็นนะคะ ก็เขาบอกว่าการชงชาเนี่ยเวลาที่เราตีนะคะ เราก็จะต้องตีเป็นรูปตัว W หรือว่าตัว M อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไอก็พยายามแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าด้วยถ้วยมันค่อนข้างที่จะแคบนะคะ ก็ทำได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วมันก็มีเทคนิคจากคุณหมอคนหนึ่งอะค่ะ ไอลองดูใน YouTube เขาบอกว่าลองแบบจิ้ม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 ลงไปอย่างนี้ มันก็เป็นฟองดีเหมือนกันนะคะ ไอก็เลยลองทำตามดูเนี่ยค่ะ
มันจะได้ความฟองประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เริ่มหัดตีมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สีเขียวแบบสวยมาก กลิ่นนี้จะเป็นหอมคล้ายๆกลิ่นของ พวกสาหร่ายนะคะ สาหร่ายทะเล เดี๋ยวเราจะทำเป็น ลาเต้นะคะ แต่นี่มันไม่ใช่แก้วชานะทุกคน มันเป็นแก้วไวน์แก้วน้ำ อาจจะใส่นม มันคือ นมแอลมอนด์ คือเรายังไม่ได้ซื้อเขาเรียกอะไรนะ ชาวันใช่ไหม ตัวที่มันใช้ชงชาค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ปกติเวลาชงอาจจะใส่น้ำผึ้งนะคะ เพื่อตัดรสชาติให้มันมีความหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ ทานง่ายนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะลองแบบ ไม่ใส่น้ำผึ้ง เดี๋ยวจะดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนดื่มค่ะ อุ๊ย ก่อนดื่มขอถ่ายรูปมาค่ะทุกคน บูสต์พลังงานแต่เช้า ไม่ขม แต่มันก็จะมีความแบบ ว่า อันดับแรกคือสดชื่นนะคะ รสชาตินะคะทุกคน มันจะมีแบบ ความเฝื่อนปะแล่มปะแล่ม เวลาที่เรากลืนลงไปอยู่ตรงโคนลิ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ไอดื่ม matchalatte เนี่ยไอจะใช้นมวัวนะคะ วันนี้เปลี่ยนมาใช้นมแอลมอนด์รสชาติมันก็จะแตกต่างไปอีกนิดนึงนะคะ จะบอกว่าไงดี หอม <laughs> หอม ชามันมีความหอมทุกคนหอมหอมแบบชาแหละ แต่มันหอมลึกเข้าไปอีก แล้วก็มีกลิ่นของคล้ายๆสาหร่ายทะเลด้วยนะ อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวไอกำลังสั่งอีกของอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นชาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ที่ไอซื้อนะคะ มันเป็นมัทฉะ tea ที่มาจาก Kagoshima นะคะ เมือง Kagoshima จังหวัด Kagoshima ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ซึ่ง ซองเนี้ยมันจะถูก blend มาแล้วนะคะ เป็นชาที่ blend มาแล้วของ สายพันธุ์ Okumidori Saemidori แล้วก็ Sakimidori อันนี้ถ้าไออ่านถูกต้องนะคะทุกคน ถือว่าคุณภาพดีมากเลย ชาสีเขียวสวย เขียวสว่างนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปทำงานละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชาเขียวมัทฉะที่ไอสั่งมานะคะ มาจากบริษัท House of Tea นะคะ เป็นบริษัทนำเข้าของสวีเดนนะคะ ตัวนี้เป็นชาออร์แกนิกด้วยนะทุกคน แล้วก็เขาเรียกได้ว่าเป็นชาเกรดพิธีการเกรด A นะคะ ซึ่งมีการเก็บด้วยมือนะคะ แล้วก็มีการพลางแสง 20 วัน แล้วก็ โม่ด้วยโม่หินนะคะ ทุกคนบดด้วยโม่หิน เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ว่านี่เป็นการ สั่งของแท้ครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ารสชาตินี้มันแบบ อร่อยที่สุดหรือยังนะคะ ไอก็เลยลองสั่งมาอีกบริษัทหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะทดสอบให้ทุกคนดูเมื่อตอนที่ได้ของมาเนาะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากทุกคน ถือว่าตื่นตัวทั้งวันเลยเมื่อวานนี้นะคะ แล้วไอชงด้วย ปริมาณคือ 1 ช้อนชานะคะ บวกกับน้ำไม่เกิน 100 มิลลิลิตรนะคะ แล้วตอนที่ไอแอบชิมจิบแรกอะทุกคนไอรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นมากเลย ไอก็เลยกลัวว่ามันจะแรงเกินไปนะ ก็เลยเอานมมาเติม กลายเป็นมัทฉะลาเต้ แต่รสชาติก็ยังเข้มข้นนะคะทุกคน เมื่อวานตื่นตัวทั้งวันสดใสทั้งวัน